กลุ่มที่หนึ่งเตรียมตัวเลยค่ะ เตรียมตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอคำถามค่ะว่าจุดประสงค์การเรียนรู้อย่างนี้นะคะ แล้วมันต่างจากแผนเดิม อ๋อ อันนี้แผนใหม่อยู่แล้ว โอเค นะ มันทำให้เก็บเด็กตรงไหนได้บ้าง เด็กแต่ละแบบอยู่ตรงไหนในกิจกรรมของคุณบ้างนะคะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ มานี่เลยค่ะ มานี่เลยค่ะ เพื่อนๆได้เห็นจริงๆ ถ้าจะขยับมานั่งข้างหน้าหน่อยก็จะดีนะคะ แต่ว่าเอาเอาเอาที่สะดวกค่ะ หรือหันมาก็ยังดีค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วกลุ่มของเรานะคะมีสมาชิกเยอะมากกว่านี้เพียงแต่ว่าบางท่านติดภารกิจที่จะกลับไปเพื่อร่วมงานเกษียณอายุราชการของคุณครูที่โรงเรียนนะคะก็เลยเหลืออยู่เพียงเท่านี้ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะดิฉันนางนิกรดุจดาค่ะคุณครูโรงเรียนมารีนิรมนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะขออนุญาตเป็นตัวแทนของกลุ่มคณิตศาสตร์นะคะกลุ่มคณิตศาสตร์ของเรานะคะ เริ่มการเขียนแผนโดยเริ่มจาก ลำดับที่หนึ่งเลยนะคะมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่เราเลือกมานะคะเป็นคอควาย หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับแปด นะคะคือแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเศษส่วนและจำนวนคละ สองถึงสาม ขั้นตอนนะคะอันนี้ยกมาแค่หนึ่งตัวชี้วัดเท่านั้นนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้คือเราเอาลำดับตาม เค พี เอ อันนี้อันที่หนึ่ง เค คือ อธิบายวิธีการแสดงวิธีทำและหาคำตอบของโจทย์ปัญหาโจทย์ปัญหาการบวกการลบและเศษส่วนค่ะอันที่สองเขียนแสดงวิธีวิธีทำนะคะและหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกการลบและเศษส่วนค่ะอันที่สามเห็นคุณค่าของการนำความรู้ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการจัดกิจกรรมนะคะ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะลำดับที่หนึ่งเราจะทบทวนความรู้เดิมเรื่องการบวกการลบเศษส่วนก่อนนะคะโดยให้โจทย์ปัญหาหรือสถานการณ์นะคะขึ้นมาหนึ่งสถานการณ์ในกิจกรรมนี้เราเลือกสถานการณ์ที่ว่าคุณตามีที่ดิน สามเศษหนึ่งส่วนสี่ไร่นะคะ คุณยายมีที่ดินมากกว่าคุณตา สามเศษสามส่วนห้าไร่ คุณยายมีที่ดินเท่าไหร่ อันนี้คือสถานการณ์ที่เรากำหนดขึ้นมา เพื่อให้เด็กๆได้คิดร่วมกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูและนักเรียนก็ร่วมกันอภิปรายลำดับขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ โดยการใช้คำถามกระตุ้นนักเรียน กระตุ้นความคิดของนักเรียนนะคะ โดยใช้ทฤษฎีของโพรยานะคะ ต่อไปจากนั้นเราก็จะแบ่งกลุ่มของนักเรียนนะคะ ให้สถานการณ์การแก้ปัญหานะคะ โดยการใช้ พี บี แอล นะคะในการนำเข้าสู่การจัดกิจกรรมนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมกลุ่มโดยการ ใช้กระบวนการ Active Learning ก็คือให้นักเรียนร่วมกันคิด แล้วก็ สอหาคำตอบในกระบวนการกลุ่มนะคะ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ อยู่ในกิจกรรมนั้นโดยไม่เบื่อนะคะ เขาก็จะได้ร่วมกันคิดร่วมกัน วิเคราะห์ แล้วก็หาคำตอบช่วยกันนั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราให้เวลานักเรียนแล้ว เราก็จะให้นักเรียนส่งตัวแทนออกมาเพื่อที่จะนำเสนอแนวคิดคำตอบที่เขาได้นะคะในแต่ละกลุ่มค่ะ หลังจากนั้นก็ สรุปแนวคิดนะคะ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาร่วมกันระหว่างคุณครูและนักเรียนนะคะ ส่วนการ วัดผลประเมินผลในการจัดกิจกรรมกลุ่มนี้เราจะใช้การวัดผลแบบสังเกตพฤติกรรมกลุ่มและพฤติกรรมรายบุคคลนะคะ โดยเราก็จะทำเครื่องมือขึ้นมาเพื่อที่จะวัดประเมินในการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มที่หนึ่งขออนุญาต ยุติการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ ขอขออนุญาตยังอยู่ก่อนนะคะเปิดขอเปิดกลับไปหน้าที่หนึ่งก่อนค่ะ อ่ะหน้าหน้าที่หนึ่งนะคะวิธีการเขียนอ่ะอาจจะขออนุญาตตั้งแต่ตอนนี้เลยเนาะวิธีการเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น เค พี เอ แต่จริงๆแล้วอาจารย์สามารถรวบได้นะคือใช้คำว่าเขียนแสดงวิธีทำเนี่ยมันมันส่อเรื่องของ K แล้วก็ P ได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นรวมกันได้เลยนะคะ ในในขณะที่การอย่างเห็นคุณค่าเนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะตีความยากอะเห็นคุณค่าแปลว่าอะไร เนาะอาจจะแบบแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะนะคะอันเนาะอันนี้เรื่องจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะถัดมาดูกิจกรรมค่ะ ขอบางบางท่านไหมไม่รู้จะไปอยู่ทางไหน <laughs> บางสักที่หนึ่งนะคะ อ่ะอันนี้นะคะเขาบอกว่า จริงๆจริงๆตัวชี้วัดเนี่ยมันแสดงหาคำตอบเนาะแสดงวิธีทำแสดงการหาคำตอบจริงเนี่ยมันอยู่ประมาณระดับเข้าใจเท่านั้นเองของหลักการนี้นะคะจริงๆอันนี้อาจจะไม่ได้ยากแต่ว่าเพื่อที่จะเก็บเรื่องของ กิจกรรมเนาะอันนี้อาจจะแบบเป็นโมเดลในการจะบอกว่าในขณะที่อยู่ในห้องเนี่ยอันเนี้ยมันจะดีขึ้นเมื่อเมื่อใช้การแก้ปัญหาจริงๆเราใช้นะแต่จุดประสงค์เราไม่ได้ตั้ง นะคะ อ่ะไปเพิ่มจนจุดประสงค์เพราะว่า อย่างอย่างอันที่หนึ่งที่เราควรจะเข้าใจตรงกันก็คือตัวชี้วัดเนี่ยที่เราเห็นทั้งกระดานของหลักสูตรเนี่ยมันคือขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นการทำให้สูงกว่าโอเคอยู่แล้วนะคะทีนี้ถัดมาเนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ย เราจะเห็นว่าวิธีการเนี่ยมันยังเป็นโจทย์แบบคณิตศาสตร์เฉยๆ จริงๆมันแบบที่หนึ่งเนี่ยมันตรงกับจุดประสงค์นะ นะคะแต่ว่าพอเราใส่เรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยมันไปได้อีกนิดนึงนะคะ แปลว่าแปลว่า ใช่คือจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยตามีที่ดินเนี่ยมันดูชีวิตประจำวันนะแต่เราจะเห็นว่าโจทย์มันเป็นระดับโจทย์ปัญหาเฉยๆนึกออกปะแต่ถ้ามันกลายเป็นโจทย์สถานการณ์มันมันควรจะบอกว่ามีที่ดินอย่างนี้จัดการ อะไรบนที่ดิน ปลูกข้าวโพดอะไรอ่ะปลูกข้าวโพดกี่ส่วนนะมันคือเศษส่วนอยู่แล้วถูกไหม หรือ ดึงให้ดีกว่านั้นสมมตินะจะใช้เศรษฐกิจพอเพียงอย่างเงี้ยมันก็ยังได้ด้วยนะแต่ในเศษส่วนนะคะหมายถึงว่าเพราะฉะนั้นมันไปได้อีกนิดนึงหมายถึงว่าอย่างเช่นคุณตาคุณยายมีที่ดินเท่านี้รวมกันแล้วเท่านี้ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้แต่เดิมเนี่ยปลูกพืชอย่างเดียวแล้วผลผลิตอาจจะ ไม่ดีสมมตินะดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะทำอย่างไรนะจัดการกับที่ดินของคุณตาอย่างไรนี่เราแก้ปัญหาด้วยนะคะในขณะเดียวกันเขาก็ได้เรียนเรื่องเศษส่วนด้วยถูกปะ นะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะปลูกพืชอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันมองเห็นไหม ค่ะแล้วเป็นชีวิตประจำวันไหมชีวิตจริงไหมนะโอเค อ่ะหยุดพูดเรื่องประเมินซะหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสงสัย พี บี แอล นี่ problem based หรือ project based ครับ โอเคครับ แค่นั้นแหละครับ ก็เมื่อกี้พี่ลุงบอกว่าท่อน เค พี เอ สามารถรวมได้นะครับ พอมารวมได้เนี่ย เมื่อกี้คุณครูบอกว่าใช้แบบสังเกตเนี่ย ผมมองว่าถ้าแบบสังเกตเนี่ยมันอาจเปิดเปิดย้อนกลับมาดูทุกคนลองดูวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์เนี่ย เขาบอกว่า เขาอยากจะให้นักเรียนได้อธิบายวิธีการแสดงวิธีทำและหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนได้ ให้นักเรียนเขียนแสดงวิธีทำและหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนได้อ่าเมื่อกี้ถ้าพี่ลุงปรับข้อสามเขาบอกว่านักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไอ้สามอันนี้จริงๆเราไม่ต้องแบบสังเกตหรอกครับคุณครูทำข้อสอบเลย ถูกไหมครับให้ให้นักเรียนทำข้อสอบเลยแล้วแล้วดูจากข้อสอบว่านักเรียนเนี่ยสามารถอธิบายได้ไหมเขียนได้ไหมนะครับ แบบสังเกตมีได้อาจจะดูจากการที่เด็กอธิบายที่ถูกต้อง นะครับแต่ว่ายังไงข้อสอบก็ยังคงต้องมีอยู่โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นวิชาที่มันเป็นคอนเทนต์อยู่แล้วครับนะครับตรงนี้ก็มี
พี่พี่เพิ่มเติมได้ ค่ะ <laughs> คือสมมตินะถ้าเราโฟลว์ตามตะกี้ที่เล่ากันเนาะเรื่องจัดการที่ดินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันอาจจะใช้เป็นเหมือนกับเป็นตัวนั้นนะกลายเป็นชิ้นงาน การเป็นชิ้นงานเนี่ย ก็ตรวจชิ้นงานเป็นประเมินรูบริกส์ก็ได้ ถูกปะนะคะก็คืออาจจะมีท่อนถ้ามันตัวใหญ่หน่อยเนาะอาจจะมี สอบเนี่ยไปเลยหลังหน่วยหลังเทอมอะไรเงี้ยอาจจะได้แต่ตัวเวลาที่มันเป็นแผนของเราเองเนี่ยเราน่าจะมีแบบประเมินสำหรับชิ้นงานเนาะถ้าทำไปตามนั้น คล้ายๆอย่างนี้ค่ะ
สิ่งที่พี่ลุงพูดเมื่อกี้มันคือแทบจะกลายเป็นสมรรถนะอยู่แล้ว แทบจะกลายเป็นสมรรถนะเลยถ้าทำได้ขนาดนั้นคือ คุณสามารถประเมิน เค พี เอ ได้ในตัวรูบิกเลยเนี่ยมันคือมันล้ำไปอีกขั้นหนึ่ง
นิดนึงมันพาไปได้ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ